สวัสดีค่ะ วันนี้เลยเถิดทัวร์กับครอบครัวตัวชา หิวกบ วันนี้เราจะไปกินกบกันนะคะ ร้านอร่อยแนะนำร้านนี้เลย นี่เลยที่เด็ดค่ะ
งำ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 วันนี้มากินขากบงำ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 
อิ่มแล้วกลับบ้านได้ค่ะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ครั้งหน้าเราจะทำอะไรกัน มาติดตามดูกันเนาะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย